สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้แม่ภาจะทำกับข้าว จะไปวัดค่ะ เพราะว่าไม่ได้ไป ประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์แล้ว วันนี้เราจะทำอาหารที่ครอบครัวของเราชอบค่ะ พ่อแม่เอ้ย ตั้งแต่แม่ฮอดลูกฮอดหลานมักเมิดจ้ะ มีพ่อบ่มัก
แม่ภาต้มขาไก่ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ ต้มไก่ต้มเครื่องตำไว้ตั้งแต่เมื่อคืน เรียบร้อยจ้ะ พร้อมที่สิขัวในมื้อนี้จ้ะ นี่ก็คือผัก มีผัก 2-3 อย่างค่ะ มีถั่วเขียว แล้วก็ผักกะหล่ำค่ะ แล้วก็จะให้พ่อบ้านหั่นแครอท แล้วก็จะไปเก็บมิ้นท์ข้างหลังบ้านค่ะ แม่ภาเอามาคั่วใส่กะทิค่ะ คั่วกะทิให้แตกมัน แล้วเราก็จะทำการผัดเครื่องที่เราตำไว้ค่ะ ผัดไก่ที่เราตำไว้ใส่กะทิ วันนี้จะทำสูตรของบ้านแม่ภาจะทำทั้งใส่ทั้งกะทิใส่ทั้งปลาร้าค่ะ เป็นน้ำยาผสมแซ่บ มันนัวจ้ะ ทั้งนัวทั้งแซ่บ วันนี้ตื่นเช้ามาพ่อบ้านบอกว่าปวดหัวจ้ะ ก็เลยบ่เอิ้น เอิ้นลูกสาวขึ้นมาหั่นผักให้จ้ะ ซอยกัน ผัดใส่เครื่อง ตำไว้แต่มื้อคืนจ้ะ แม่ภาใส่ไก่บดจ้ะ มันจั่งง่าย บ่ต้องฉีก บ่ต้องสับยากจ้ะ เอามาต้ม ตักต้มมันเป็นก้อนจ้ะ ต้มแล้ว สุกแล้วเราก็มาตำ ตำเลยจ้ะ บ่ต้องไปนั่งฉีกนั่งสับ สูตรนี้ก็ง่ายดีค่ะ ไม่ต้องไปสับให้เสียเวลา ต้มใส่เครื่อง ใส่หอมกระเทียม ปกติแม่ภาจะมีเครื่องสำเร็จค่ะ ต้มเครื่องสำเร็จ ใส่น้ำนิดหน่อย แล้วก็ใส่ขาไก่ แล้วก็ปรุงเพิ่มนิดหน่อย แต่ว่าวันนี้ตั้งใจเป็นพิเศษค่ะ แม่ภาตั้งใจมาก <laughs> เพราะว่าเมื่อวันพระที่แล้วเป็นคนทางภาคอีสานตอนบน หรือประเทศลาวเขาเรียกทำบุญข้าวประดับดินจ้ะ เฮ็ดบุญหาบรรพบุรุษ หาครอบครัว หาคนที่จากไปจ้ะ แม่ภาบ่ได้ไปวัด เพราะว่าติดงานจ้ะ ถ้าบ่เป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็สิบ่ได้ไป ถ้านอกจากว่าสิหยุดฉุกเฉินจั่งสิได้ไปจ้ะ แม่ภาก็เลยมาเฮ็ดมื้อนี้จ้ะ มีเวลาได้หยุดก็มาเฮ็ด ตั้งใจเฮ็ดจ้ะ เฮ็ดไปให้แม่ให้ลูกให้อ้าย เพราะว่าเพิ่นมักกัน เฮาก็มักจ้ะ แม่ภาก็มัก ลูกสาวก็มัก คนไปทางอื่นเพิ่นก็มัก มีแต่คนมัก ก็เลยเฮ็ดไปวัดจ้ะ ตั้งใจเฮ็ดเป็นพิเศษจักหน่อย มาต้มเครื่องมาตำเองจ้ะ ตำแล้วก็มาผัดใส่กะทิจ้ะ ใส่กะทิผัดให้เข้าที่หอมๆ แล้วจั่งเอาน้ำเพิ่นลงใส่จ้ะ เพราะว่ามันสิมีน้ำต้ม แม่ภาสิเหลือน้ำต้มไว้ น้ำต้มไก่ต้มเครื่องมื้อคืนจ้ะ ผัดได้ที่แล้วก็จั่งมาเติมน้ำต้มจ้ะ
Good morning กับหมาโกน หมาตัดผมแล้วก็เป็นหมาโกน ไว้เก็บผักเข้าสวนน้อยเก็บผักของเรา สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ที่ลงมา ลามลงมาเกิดเอง ออกดอกสวยกว่าข้างบนในกระบะ กระบะสงสัยต้นมันเก่าแล้ว ต้นมันเก่าแล้ว ดอกมันไม่ค่อยจะมี ข้างล่างนี่งามพริ้งเลย ลามลงมาเกิดเองเนี่ย ต้นใหม่ๆเนี่ย ออกดอกเต็ม สะระแหน่พี่น้องจ้ะ ไปกินกับขนมจีน ยอดงามงาม ปลูกครั้งเดียวไม่ได้ปลูกอีกเลย ขึ้นลามจนได้ล้าง ได้ถอนถิ่ม สวยงามมากจ้ะ ซาลารี่กอยักษ์ นกมันมาเกาะ นกมาเกาะต้นเชอรี่ มันขี้ใส่ซาลารี่ข่อย ปุ่มบักใหญ่ ปาด งามคัก มันพอตัดไปกินแล้วนี่ งามแฮง ปาด เพิ่นยังไปซื้อมาอีกอยู่ ต้นมะกรูด เอาใบสดไปใส่หม้อน้ำยากันนะจักหน่อย ไหนๆก็ออกมาแล้ว เก็บแช่ตู้ไว้จนกินบ่ทัน ใบยังเขียว ปีหน้าสิบ่เก็บเลย ไว้เก็บกินคาต้น ได้แล้วจ้ะ ผักสะระแหน่งามๆ ไปกินกับขนมจีน
น้ำยาของเราก็ได้ที่แล้วค่ะทุกคน เต็มหม้ออุ้งตุ้งจ้ะ เดือดเต็มที่แล้ว แม่ภาสิแบ่งเป็นสองหม้อจ้ะ ใส่ตีนไก่บ่ได้จั่งซี้ แบ่งสองหม้อจ้ะ มันจั่งใส่ตีนไก่ได้ บ่ซั้นล้นจ้ะ หลายคักหลายแน่เนาะ อันไก่สับ ไก่สับกิโลหนึ่ง แล้วก็อันตีนไก่โลกว่าจ้ะพี่น้อง หม้อเดียวบ่พอเลยจ้ะ ได้แบ่งสองหม้อ นี่ก็สิได้เอาไปวัด ไปวัดนำก็เลยสิได้เหลือไว้กินนำละจ้ะ เพราะว่าบ่อยากเอาไปเกินจ้ะ เอาไปหลายแฮงโพด อันย้านเพิ่นเอาถิ่ม เพราะว่าต่างคนต่างก็เอากับข้าวมาหลายจ้ะ แม่ภาก็สิเอาไปหม้อหนึ่ง ก็สิเหลือไว้หม้อหนึ่งจ้ะ ไว้ถ้ากิน กลับมากินจ้ะ ไปถวายพระแล้วก็ให้ เหลือไว้ให้ผู้อื่นเพิ่นได้กินจ้ะ ไปถือว่าไปเฮ็ดบุญแล้วเราก็ทานให้คนอื่นเพิ่นได้กินนำ ใส่น้ำยาใส่ตีนไก่แล้วจั่งใส่น้ำปลาร้าจ้ะ น้ำปลาร้าขวดต้มสุก เฮ็ดอาหารไปวัด วัดนี้สิเป็นเฮ็ดของดิบบ่ได้จ้ะ ปลาร้าก็ดิบบ่ได้ ต้องเป็นต้มหมดจ้ะ สิเอาปลาร้าสับไปคือบ้านเราก็บ่ได้เดะจ้ะ <laughs> ต้องเป็นของสุกเท่านั้นจ้ะ แซ่บหลายจ้ะพี่น้องเอ้ย ซิมแล้ว โอ้ย ถูกใจ โดนๆได้มาต้มเองเทื่อหนึ่ง ตั้งใจคักจ้ะ ต้มเองใส่เครื่องเอง เครื่องถึงใจแซ่บหลายจ้ะ แซ่บกว่าเครื่องกระป๋องหลายแรงอยู่ แต่ว่าถ้าอยากเฮ็ดให้ง่ายก็คือใส่เครื่องกระป๋องจ้ะ แซ่บแรง มื้อนี้ถูกใจแม่ภาแรงจ้ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ น้ำยาขนมจีนไก่บด ใส่ตีนไก่ค่ะ ใส่ตีนจ้ะ เสียดายบ่มีเลือดพี่น้อง ถ้าได้เลือดใส่นี่ โอ้ย ดีคัก แซ่บคัก แม่ภามักใส่เลือด เฮ็ดขนมจีนนี่ปกตินี่สิหาเลือดไก่ใส่ตลอด มื้อนี้บ่ได้ไปร้านเวียดนามจ้ะ ร้านเวียดนามเพิ่นสิมีเลือด แต่เป็นเลือดหมูจ้ะ บ่มีเลือดไก่ แต่ก็ดีจ้ะ ดีกว่าบ่มีใส่ มื้อนี้บ่ได้ บ่เป็นหยัง แซ่บคือเก่าจ้ะ ใส่แต่ตีนไก่นี่ก็แซ่บแรงจ้ะ โอ้ ถูกใจแรงจ้ะ รสชาติ
รสชาติเข้มข้น ทั้งแซ่บทั้งนัวจ้ะพี่น้อง แซ่บอีหลี เส้นขนมจีนแม่ภาใช้เป็นเส้นขนมจีนแห้งจ้ะ เป็นของเวียดนามพี่น้อง เป็นเส้น เส้นกำลังพอดีจ้ะ เป็นเส้นน้อย แม่ภาเขาสิมีขายเส้นใหญ่เส้นน้อย แม่ภาเลือกเอาเส้นน้อยจ้ะ แต่ว่าก็บ่น้อยแรงจ้ะ น้อยพอดีพอดีส่ำเส้นขนมจีนบ้านเรา แม่ภาบ่มักเส้นใหญ่จ้ะ มันบ่เข้าเครื่องบ่เข้าเนื้อ กินเส้นน้อยจ้ะ แซ่บหลาย เอามาต้มสามห่อจ้ะมื้อนี้ น้ำยาเรียบร้อยแล้วก็แพ็คใส่กล่องจ้ะ
ได้สองกล่องค่ะทุกคน ต้มเต็มหม้อเลยจ้ะทุกคนจ๋า
ต้มเต็มหม้อจั่งซี้ต้องขยันคนขยันซิมจ้ะ คนให้อยู่ตลอดเวลา บ่ให้มันไหม้ตูดจ้ะ บ่ซั้นละไหม้ติดก้นกระทะ เราต้องซิมตลอดเวลา พอเส้นอ่อนแล้วเราก็เอาไปล้างจ้ะ ล้างน้ำออกดีๆจ้ะ อย่าให้มีน้ำคาวเหลือ ถ้าเราล้างสะอาด เส้นขนมเส้นสิบ่บูดง่ายจ้ะ สิอยู่ได้หลายมื้อเลยแหละ 3-4 มื้อพู้นละ ล้างน้ำคาวออกให้หมดจ้ะ ออกให้สะอาด เส้นงามคักพี่น้องเอ้ย รัวๆอยู่จ้ะ เส้นกำลังพอดีงามๆจ้ะ ขนมจีนต้มอ่อนได้ที่พอดีจ้ะ เอามาล้าง ล้างน้ำเย็นจ้ะ ก็สิเส้นเหนียวนุ่ม แซ่บจ้ะพี่น้อง
ได้องุ่นแดงมาพี่น้องจ๋า องุ่นแดงหวานค่ะ ไม่เหมือนองุ่นเขียว องุ่นเขียวนี่เปรี้ยว แพง ขนาดแพงยังเปรี้ยว องุ่นแดงก็ยังแพงอยู่ค่ะ องุ่นแดงกับองุ่นเขียวราคาพอกัน แต่ว่าองุ่นแดงนี่จะหวาน
บ่ค่อยเป็นองุ่นของปีที่แล้วเนาะ ของฤดูกาลที่แล้ว เก็บไว้ในห้องเย็น ห้างเขาก็จะเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ หน้าร้อนผลไม้หลายก็เก็บห้องเย็นไว้ เอาออกมาขายหน้าหนาว ขายราคาแพง แต่ก็ยังดีกว่าบ่มีกินเนาะจ้ะ
มาถึงวัดก็ช่วยกันจัดแจงค่ะทุกคน ช่วยกันคนละไม้คนละมือ จัดแจงเข้าที่ แม่ภามักจั่งซี้ล่ะจ้ะ คันมาวัดนำกันแล้วช่วยกันเฮ็ด จับนั่นจับนี่ ช่วยกันจัดแจงเข้าใส่จาน มันเป็นความสุข เป็นความสุขจ้ะ ครอบครัวได้มีกิจกรรมร่วมกัน ได้เฮ็ดหยังเมาะๆแมะๆนำกัน มันม่วนจ้ะ มันม่วนอยู่ในใจนี่ล่ะ ลูกสาวซอยอย่าง พ่อซอยอย่าง แม่ก็ถ่ายรูปไป <laughs> เฮ็ดมาแล้วจ้ะ เอาบุญมาฝากทุกคนค่ะ ภาพดอกไม้สวยๆ หน้าวัดนี่แหละค่ะพี่น้องจ้ะ งามแฮงดอกไม้ แม่ภาเห็นดอกไม้ยามใดใจละลายจ้ะ อดบ่ได้สิถ่ายรูปเอามาฝากทุกคนจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้มีความสุขทุกคนเด้อค่ะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปขอให้มีความสุข ให้รับบุญนำกันทุกคนค่ะ ขอให้มีความสุขกายสุขใจ สวัสดีค่ะ